ช่วยเปิดประตูให้หน่อยเจ้าค่ะ
สงสัยจะเอาอาหารหรือน้ำมาส่งนะพี่กำลังหิวอยู่พอดีเลยล่ะฉันไปเปิดแล้วนะ
บ่าวไหว้เจ้าค่ะ บ่าวชื่อชบา
แล้วทำไมแต่งตัวอาร่าอารามอย่างนี้
บ่าวได้รับคำสั่งจากคุณบุญชู ให้มาปฏิบัติรับใช้ครูทองดีเจ้าค่ะ นอนลงก่อนสิเจ้าค่ะ
อะไรกันมาถึงก็บอกให้พี่ทองดีนอนลงทันที จะทำอันใดต่อหน้าต่อตาไอ้บุญเกิดอย่างนี้เลยหรือไง
ฉันจะนวดให้ครูทองดีต่างหากละจ๊ะ
แต่ว่าข้าไม่
ถ้าบ่าวถูกขับออกไป สงสัยคงจะถูกลงโทษหนักเจ้าค่ะ กรุณาให้บ่าวปฏิบัติเถิดนะเจ้าค่ะ
งั้นเอ็งออกไปข้างนอก แล้วปิดประตูซะไอ้บุญเกิด ถ้าข้าไม่เรียกก็ไม่ต้องเข้ามา
หมายความว่า
ออกไปสิวะ
จ้าจ้าออกไปเดี๋ยวนี้ล่ะขอให้สนุกและมีความสุขนะพี่ ข้างในเงียบฉี่สงสัยต้องมีอันใดดีแง่แง่
นั่นใครมาทำอันใดลับๆล่อๆอยู่หน้าห้องของครูทองดีวะ
กระผมชื่อไอ้บุญเกิดเป็นคนติดตามรับใช้พี่ทองดีขอรับแต่ตอนนี้พี่ทองดีอยู่ข้างในกับ
นางชบา เอ็งก็เลยถูกขับออกมาอยู่หน้าห้องใช่ไหมวะ <laughs> นางชบานี่มันไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังจริงๆวะ
คุณบุญชูส่งแม่ชบาดอกสวยเข้าไปหาพี่ทองดีเพราะมีจุดมุ่งหมาย แต่พี่ทองดีอาจจะหน้ามืดตาลายจนไม่สนอันใดในตอนนี้แล้วก็ได้ ไอ้บุญเกิดจะทำยังไงดี ขืนเข้าไปขวางตอนนี้อาจถูกเตะออกมาเพราะหมูเขาจะหามดันเอาคานเข้าไปสอดก็ได้
อ้าว นั่นจะทำอันใดอ่ะ
เปล่า จะถอดผ้า
เอ็งจะนวดให้ข้า หรือว่าจะให้ข้านวดให้เอ็งกันแน่หรือวะชบา
บ่าว
พูดกันอย่างธรรมดาแล้วก็เท่าเทียมกันก็ได้ เอ็งจะเรียกข้าว่าพี่ก็ได้นะ เพราะดูแล้วเอ็งยังเด็กเหลือเกินเนี่ย
ชบาเพิ่งตัดจุกได้ไม่ถึงปี พ่อแม่ก็เอามาขายเป็นไพร่ในจวนท่านเจ้าเมืองจ้ะ
คนนะไม่ใช่ผักปลา ไม่น่าเอามาซื้อขายกันได้
บ่าว เอ้ย ชบาถูกสั่งให้มารับใช้และทำทุกอย่างให้พี่ทองดีพอใจ ไม่ว่าจะต้องการสิ่งใดก็ให้ชบายอมตามใจทุกอย่างจ้ะ
ที่ข้าต้องการตอนนี้คืออยากจะรู้ว่าเอ็งมีค่าตัวเท่าไหร่ แล้วไถ่ตัวให้เองเป็นไทยได้เองจะพอใจใช่ไหมชบา
หมายความว่า
ข้าจะไถ่ตัวให้ อ้าวเฮ้ย ถอดผ้าทำไมอีกแล้ว
ชบาจะตอบแทน
เก็บสิ่งที่ควรจะหวงแหนของลูกผู้หญิงเอาไว้กับคนที่สมควรได้ พยายามรักษาศักดิ์ศรีความเป็นคน และความเป็นหญิงของเองไว้ นั่นล่ะคือสิ่งที่ข้าปรารถนาล่ะ
แม่ชบาหน้าสวยเปิดประตูออกมา น้ำตายังเป็นคราบนองหน้า คงสำเร็จเสร็จสมกาลสิท่า
พี่ทองดีเรียกให้เข้าไปหาจ้ะ
เข้าไปอยู่ด้วยกันไม่ทันไร เรียกพี่ทองดีเข้าให้แล้ว แสดงว่าต้องแจ๋วไม่ใช่ย่อย
มัวฝอยอันใดอยู่วะ
จ้าจ้า ไอ้บุญเกิดจะเข้าไปเดี๋ยวนี้ละ
งั้นฉันก็ไปก่อนละจ้ะ
ไอ้บุญเกิดชักอยากจะเป็นหนุ่มไวๆแล้วล่ะสิ
ไอ้บุญเกิด
เข้าไปแล้วจ้ะพี่
เอ็งเตรียมตัวเดี๋ยวนี้
เตรียมตัวอันใด เพิ่งเหนื่อยมาใหม่ๆ ไม่นอนพักก่อนหรือพี่
อย่าทะลึ่งแต่ไม่รู้ดีนะ คุณบุญชูน่ะเขาส่งชบาเข้ามาเพื่อตัดกำลังข้า
พี่ทองดีก็รู้แล้ว ทำไม
ชบาเป็นไพร่ ต้องทำตามคำสั่งของเจ้านาย ไม่งั้นอาจจะโดนลงโทษได้ เอ็งคิดว่าข้าจะหน้าด้านทำอันใดโดยมีเอ็งยืนกลางหูแอบฟังอยู่ที่ประตูหรอวะไอ้บุญเกิด
ใครจะไปรู้ เห็นอยู่กันเงียบๆเนี่ย
ข้าปรึกษากับชบาหาทางหนีทีไล่ต่างหากแล้ววะ
คุณบุญชู
นอนอยู่งั้นก่อนก็ได้ทองดี นี่คงจะถูกใจนางชบามากสินะ ถึงให้เงินมันไปไถ่ตัวน่ะ
ขอรับคุณบุญชู
ที่จริงไม่น่าจะรีบร้อนเท่าไหร่ ให้มันปรนนิบัติอีกสักคืนสองคืนค่อยไถ่ก็ยังไม่สายเกินไปนี่นะ แต่ไม่มีปัญหาหรอก เพราะที่สวยและงามกว่านางชบา ข้าก็ยังมีอีกถมไป เดี๋ยวคืนนี้จะส่งมาปรนนิบัติอีกสักคนสองคนดีไหม
แล้วแต่ใจคุณบุญชูเถิดขอรับ
ต้องอย่างนี้สิวะถึงจะเป็นลูกผู้ชายแท้ พรุ่งนี้เราสองคนรับรองว่าสนุกแน่ ข้าไปก่อนละ ฮ่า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 
แล้วตกลงพี่ทองดีจะเอายังไง เดี๋ยวได้สาวๆมาอีกคน ฉันว่าพี่จะไม่ไหวนะ
เอ็งหมายความว่ายังไงไว้บุญเกิด
อย่าเพิ่งตาเขียวสิจ๊ะ ฉันเกรงว่าพี่จะไถ่ตัวไม่หวาดไม่ไหวสิ
ข้าจะไปจากที่นี่คืนนี้ ส่วนเอ็งถ้าอยากอยู่ต่อไปก็
ไงพูดอย่างนี้ ไปไหนไปกันสิพี่ ลูกชายเจ้าเมืองสวรรคโลกเนี่ย น่าอยู่ด้วยซะที่ไหน
ข้าเคยอยากจะหานายสักคน เพื่อฝากตัวเป็นทหารอาสา แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยพบคนที่จริงใจ คนที่รักชาติรักแผ่นดิน จนเป็นที่พึ่งของชาวบ้านชาวเมืองได้ หรือว่าไอ้ทองดีจะไม่มีวันพบคนคนนี้